สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับ มาสู่กันในเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเดียวกันกับคลิปพิสูจน์นางเงือกเลย แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราเนี่ยจะไปลองแบบอุลตร้าแมนไหม ลองพิสูจน์อุลตร้าแมนกันเถอะ แต่เราจะไปคนเดียวมันก็กระไรอยู่มันก็มีความกลัวๆกล้าๆบ้าบิ่นนิดนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะ จะให้ผู้ชายคนนี้นะ ตามเราไปนั่นเองค่ะ ให้ขึ้นรถไปกับเรานะคะ ถ้าเขาตายเขาก็จะตายคนแรก คือเป็นการฆ่าเพื่อนโดยทางอ้อม คือเราไม่กล้าไปคนเดียวนะทุกคน เราก็ต้องรีบๆไปนะคะ รีบไปกันเลยค่ะ ไม่รู้ข้อมูลอะไรเด้งมาอีกแล้ว เราแพนมาทุกคน คือเขาเด้งกับเราเยอะมาก โอ้ย โอเคค่ะทุกคน เราต้องรีบไปนะคะ คลิปนี้จะสั้นมากๆเลย หรือเราจะพาเขาวับไปดี นี่เลยนะทุกคน เราก็รีบไปกันเลยค่ะ นี่พอสัญญากับทุกคนไว้นี่ก็รีบมาทำเลยนะ เพราะว่าบังเอิญมันว่างพอดี โอ๊ยทำไมสภาพรถเราเยินจังเลย ขึ้นเขาลงเขาได้หมดค่ะ นี่ต้นไม้ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยต้นไม้ตรงนี้นะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้เลยนะ โอ๊ย โอเค โอ๊ย ทุกคนมันชักกระตุกอะ นี่เลี้ยวเข้ามา ใจแบบบุดหวิดนิดนึง ก็เลี้ยวค่ะ ถึงแล้วค่ะ บริษัทอุลตร้าแมน เดี๋ยวเราลองชนคนหนึ่งนะ โอเค โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แบบ เดี๋ยวไปจบที่บ้านเราดีกว่านะทุกคน ไปจบที่ที่มันไกลๆอุลตร้าแมนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปแล้วกันนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย